แล้วมานี้เลยที่พูดเอาไว้เรื่องของคุณอังคณาค่ะ
ค่ะทำไม
คุณอังคณานีละไพจิตรนะได้บอกไว้เลยว่าที่บอกว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลได้คือแต่ละเนี่ยแต่ละที่แต่ละคนก็จะบอกเหมือนกันเลยโรงพยาบาลตำรวจก็จะบอกโฆษกของโรงพยาบาลอ่ะ
ค่ะ อืม
เออแล้วก็คุณสมศักดิ์บอกเอ้ยคุณจะไปให้เขาเปิดเผยข้อมูลไม่ได้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลสิทธิของคนป่วยแต่ทีนี้นะนะคะตามกติกาสากลนะที่ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองที่ไทยเนี่ยเป็นภาคีต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติเนี่ยเขากำหนดเอาไว้เลยว่า
อ่า
เนื่องจากทุกคนเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันในสังคมการคุ้มครองความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันก็ต้องสัมพันธ์กัน คือเจ้าหน้าที่สาธารณะผู้มีอำนาจควรจะสามารถเรียกร้องข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของบุคคลซึ่งมีความจำเป็น
อืม
ต่อผลประโยชน์ของสังคม ตามที่เข้าใจภายใต้กติกาค่ะ โดยนะนะมีการระบุไว้เลยว่าคือมันจะต้องคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะด้วยอ่ะ
อืม
เออความเป็นส่วนตัวเนี่ยคือมันเป็นเรื่องซับซ้อนใช่และเกี่ยวพันกับหลายสิทธิ์ ซึ่ง ความเป็นส่วนตัวนั้นมันจะต้องมีข้อจำกัดบางอย่างเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันการอ้างที่ไม่ชอบธรรม
อืม
โดยเห็นว่าบุคคลนั้นควรสละการอ้างสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวเท่าที่จำเป็นเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสาธารณะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรณีชั้นสิบสี่เนี่ยกระทรวงยุติธรรมเนี่ยควรพิจารณาด้วยความรอบคอบและระมัดระวังในการคุ้มครองความเป็นส่วนตัว กับการคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะโดยเฉพาะกับการยืนยันในหลักของความเท่าเทียมและการไม่เลือกปฏิบัติเพื่อรักษาหลักใหญ่ของนิติธรรม
อืม
คืออย่า เลือกปฏิบัติในกรณีของคุณทักษิณ
อืม
คุณต้องอย่าลืมว่าคุณเองคุณก็ต้องรักษาหลักใหญ่ของหลักนิติธรรมด้วย
ค่ะ
วันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเนี่ย คุณสมศักดิ์ รองนายก กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมขึ้นอยู่กับรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องขึ้นอยู่กับอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณสาการคือตอนนี้บุคคลเหล่านี้นะกำลังถูกแบบ
อืม
มอง ในการปฏิบัติหน้าที่ความจริงเนี่ยหลายคนก็ลืมไปนะเรื่องของคณะแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยโอ้โหตอนนี้หลายคนก็ มองกันอยู่เหมือนกันนะ
อืม
เออนี่จำได้ไหมมีอยู่คนหนึ่งอ่ะในแพทย์ใหญ่อ่ะโรงพยาบาลตำรวจอ่ะ
เออ
อะไรนะพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุ
เออเออว่าไง
จำได้ไหมที่บอกว่าห้องพัดลมชั้นสิบสี่อ่ะ
อ่า
เอออุ้ยห้องธรรมดาแต่ว่าตอนที่คุณทักษิณเข้าไปใหม่ๆแล้วก็ออกมาชี้จงชี้แจงอะไรเนี่ย
เออ อ่า
ได้เป็นผู้ช่วยผบตรเลย
<laughs> จังหวะเขาจะได้ขึ้นพอดี
ก็บอกปกติ
แพทย์สายแพทย์ไม่ค่อยได้ขึ้น
ในแพทย์สายแพทย์ไม่ค่อยได้ขึ้นเป็นผู้ช่วยผบตรคือมันไม่ใช่สายไงมันก็คงเหมือนเหมือนทหารน่ะคือมันไม่ใช่สายที่จะขึ้นมาในตำแหน่งใหญ่ที่จะขึ้นเพราะผู้ช่วยผบตรก็คือคนที่มีสิทธิ์จะขึ้นเป็นผบตรใช่ไหมเนี่ยนี่เป็นผู้ช่วยเลยนะ
อืม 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 อืม
อืม
<laughs> เขา excellent ในด้านของเขาอืม
เออ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราเรามาวันเนี้ยมาถึงวันเนี้ย กับคำขู่ข้ามปีของคุณสมศักดิ์เนี่ยอยากรู้มากเลยว่า
อืม
คุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ยประธานกรรมาธิการตำรวจเนี่ยแล้วก็คุณวัชระที่ตอนนี้ลุ้นเหลือเกินเนี่ยเพราะเป็นคนยื่นเรื่องเนี่ย
อืม
ให้กับทางกรรมาธิการตำรวจเนี่ยตรวจสอบแล้วก็ประชุมกันสองครั้งเนี่ยก็มีมติยืนยันเหมือนเดิมว่าวันที่สิบสองเนี่ยก่อนวันเด็กเนี่ยฉันบุกแน่
ค่ะ
อยากรู้ว่ากล้าไหมอ่ะเจอคำขู่ของคุณสมศักดิ์แบบนี้กล้าไหม
<laughs> อื
เพราะอย่าลืมว่าคุณชัยชนะเองก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์นะ
ม อืม
และพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เออ
ตอนนี้
เออก็รู้อยู่อืม
เปลี่ยนแปลง อืม
จะทำไหมหรือว่าเป็นแค่อีเวนต์อย่างที่เล็กบอก
ใช่เขาก็ต้องไปเขาก็ต้องไปแหละพี่เขาต้องไปไหนๆมันเดินมาสักขนาดนี้แต่ไอ้แบบโอ้โหบทจะบุกขึ้นไปมันไม่ได้อยู่แล้วมันบุกรุกสถานที่ราชการด้วยอืม
อืม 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 แล้วเป็นโรงพยาบาลด้วยคือก็สำคัญ
ใช่อ่า
เออมันก็ลำบากนะ
อืม
เออ เนี่ยแหละก็เลยรอดู <laughs> ขู่ข้ามปีเลยนะ
<laughs>
<laughs> โฆษกโฆษกทักษิณขู่ขู่ข้ามปีเลยอ่ะแล้วก็มันจะมีข้อมูลออกมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องของคุณวัชระเพชรทองนี่แหละที่ให้ข้อมูลกันเอาไว้โอ้ตอนนี้คือคุณวัชระนี่ไม่น่าเชื่อเนาะ
อ่าแจ็คแจ็ค อ่า อืม
มีบทบาทโดดเด่นมากเรื่องของคุณทักษิณเนี่ย
อ่า อ่า
เอ่ออย่างคุณวัชระเนี่ยออกมาบอกเลยบอกว่า เอ่อเวลาคนที่เข้าไปในเรือนจำเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยศึกษาเลยนะ
อืม
คนที่เข้าไปในเรือนจำเนี่ยเขาต้องลงทะเบียน
อืม
ซึ่งก็คุณวัชระเองก็ถามในกรรมาธิการปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำเขาบอกว่าคุณทักษิณลงลงทางอิเล็กทรอนิกส์
อืม
อืมแต่ทีนี้คุณวัชระบอกว่าไม่ได้เพราะว่าตามระเบียบแล้วในการลงทะเบียนเนี่ยมันต้องเป็นเอกสารคือเป็นเอกสารสี่หน้ากระดาษแล้วก็ต้องมีถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วก็ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือด้วย
อืม อืม
แล้วนักโทษเนี่ยคือต้องถอดเสื้อผ้าเพื่อดูตำหนิแต่ปรากฏว่าคุณทักษิณไม่ทำเลย
อืม
อืม และยังไม่เท่านั้นนะนี่คุณวัชระออกมาเปิดเผย อาจารย์วิษณุต้องออกมาตอบแล้วล่ะมันจริงไหมอ่ะ
อ่า
ก็บอกว่าวันนั้นจำได้ไหมที่อาจารย์วิษณุเข้าไปอ่ะเออ
อ่าอ๋อใช่
เออที่เข้าไปในเรือนจำแล้วก็บอกว่าเอ่อทางเจ้าหน้าที่เขาก็ชี้แจงว่า เอ่ออาจารย์วิษณุเนี่ยตอนนั้นกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมอยู่ใช่ไหมก็บอกว่าก็ไปประสานงาน
ใช่ อืม
ทางคุณวัชระยังล้อเลยบอกไปไปประสานงานไปโรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็มีการบอกว่าอันนี้จะจริงไม่จริงไม่รู้นะเห็นว่าคนในเรือนจำเขาเล่ากัน
อืม
เขาบอกว่า อาจารย์วิษณุเนี่ยไปประสานงานให้แปลงห้องพยาบาลคือในเรือนจำเนี่ยนะมันจะมีห้องพยาบาลอยู่ในเรือนจำเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้เปลี่ยนจากห้องพัดลมเนี่ยเป็นติดแอร์
อืม
ให้คุณทักษิณอยู่
อืม
เออแต่ว่าคุณทักษิณไม่อยู่ ซึ่งนอกเหนือจากห้องนี้แล้วเนี่ยมันยังมีห้องอีกห้องนึงก็คือโรงพยาบาล
อืม ของราชทัณฑ์เองเหรออืม
ใช่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เขาบอกว่ามันจะเป็นอาคารแปดชั้นซึ่งอาคารอาคารแปดชั้นที่ว่าเนี่ยมันจะมีอยู่ชั้นบนสุด
อืม
ชั้นแบบ แกลนอะแต่ว่านอนรวมนะไม่แยกนะ
อืม
นอนรวมแต่ติดแอร์
อืม
เออคือพวกบรรดาบิ๊กบิ๊กอะขาใหญ่อะถึงจะมีสิทธิ์ในการนอนบนชั้นแปดได้เพราะนั้นเนี่ยแต่ทีเนี้ยคุณทักษิณก็คงไม่ยอมเพราะว่ามันเป็นห้องรวม
อืม อืมแล้วก็หนึ่งก็คือถ้าถ้าเราคาดการณ์กันแล้วก็เป็นที่นี่กันก็คือหนึ่งคุณคุณคุณทักษิณอาจจะหนึ่งมีเรื่องของความเชื่อถือเคล็ดว่าเอ้ยต้องต้องไปนอนในเรือนพื้นที่ที่เป็นเรือนจำเนี่ยอาจจะส่งผลต่ออ่าอ่าชะตาในอนาคตอันที่สองก็คือเรื่องความไม่ปลอดภัยใช่ไหมคุณทักษิณก็ไม่รู้ใครเป็นใครอะในเรือนจำก็อาจจะกลัวความไม่ปลอดภัยแล้วยิ่งแล้วยิ่งเหมือนกับว่าการการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้คุณทักษิณก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม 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 คือประสานลำบาก
เออก็อาจจะมีบางคนบางขั้วอะไรอย่างนี้ที่มีปัญหาก็เลยอาจจะอย่างนั้นนะ
อืม อืม แต่ปกติเนี่ยเอออย่างนักโทษที่เขาออกมาอยู่โรงพยาบาลข้างนอกเนี่ยปกติเขาต้องนอนห้องรวมใช่ไหม
โอ้ไม่รู้
แต่ว่าเออก็อีกแหละตอนช่วงแกนนำม็อบสามนิ้วเขาก็นอนห้องเดี่ยวใช่ปะ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ห้องเดียวเออ
นอนห้องเดี่ยวเนาะ เออที่ลุงปนัสยาก็นอนห้องนึงอะที่พระรามเก้าอะเออแล้วก็
เออแล้วเขาเป็นผู้หญิงด้วยไงก็เลยนอนห้องเดียว
เออ ไม่แล้วก็อย่าง อย่างเพนกวินก็นอนห้องเดียว
เออเออใช่ใช่ใช่
อืม
เออ
อืมแต่ว่าปกติอะโดยทั่วไปแล้วอะนักโทษเขาต้องนอนห้องรวมเพื่อที่จะแบบดูแลได้สะดวกไงเออ
อืม อืม